เฮชาดิดับชับชาดิดาดิดาเอ้าชาดิดับชับชาดิดาดิดา
เธอมองฉันฉันก็มองเธอ
เอ้า
เธอมองฉันฉันก็มองเธอ
ลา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 
ลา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 
เฮ้เฮ้เฮ้ลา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 
ลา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 
เฮ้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  ต่อไปทำเป็นวงเดียวนะคะทำเป็นวงกลมหนึ่งวง วงก็เป็นวงกลมเป็นวงกลมอ้าวเป็นวงก็เป็นวงกลมเป็นวงกลม วงเดียวนะคะถ้าไม่ได้ก็เอาสองวงนะคะนั่งเบียดเบียดกัน ขยายแถวออกให้ได้หนึ่งวง ให้มันนั่งได้ให้มันพอดีนั่ง ให้มันพอดีนั่งนะคะ เป็นวงกลมเป็นวงกลมเป็นวงกลมเอ้าเป็นวงกลมเป็นวงกลมเป็นวงกลม
เป็นวงกลมเป็นวงกลมเป็นวงกลม
ขยับมานะคะขยับมาให้มันนั่งได้
เป็นวงกลม
ขยับมาให้มันนั่งได้นะคะยับเอากันนะคะ ยับเอากัน นักเรียนเราเลิก6 โมงได้ไหมวันนี้ คุณครูว่าเนี่ยแต่จอเดอร์ครูสีเมื่อบ่าย 3 เคิง อยู่6 โมงได้ไหมวันนี้ เดี๋ยวบ้านดอนชีเลี้ยงข้าวต้มรอบดึก
แมงวันมีทั้งแมงวันแมงวีในถ้ำของพระฤาษี ในถ้ำของพระฤาษีมีทั้งแมงวีแมงวันกลางคืนกลางวันมีแต่แมงวันแมงวีจะแมงมันหลายอีหลีจะแมงมันหลายอีหลีมีทั้งแมงวีแมงวันดอนชีลุกค่ะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแชคานฆ่าแชคานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแชคานฆ่าแชคานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควายเอาเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแชคานฆ่าแชคานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมา
มาแสงส่วนเขายังคือเอาใจไปบ้างคือเจ้ากามีทิมเป็นได้บ่ยีอยู่ไม่ต้นเก่ากว่าสีมาหมูรถเบิดมองเบิดแก่นกาบากแสนใจดำเขายังมีกินเหลือ เหลือคนจนปันใดเด้ดอกสี่คนใจคนคือจังใบ กลางหอยสิงสแว เสียแล้วรักเธอฉันมอบให้เธอหมดทุกสิ่งทุกอัน ฝากกายฝากดวงชีวันให้แก่จอมขวัญเพื่อไว้วางใจ วางกาย
น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจ ตุ่มตุ่มตุ่มป๊ะ ป๊ะป๊ะป๊ะตุ่มวีดบุ่มไว้บุ่มวีดบุ่มไว้บุ่มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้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 ง เด้ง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 อ่ะที่เหลือที่นั่ง
ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าบ้านฟ้าหวน ฟ้าผ่าลูกเสือสำรองทั้งหมดเลย โอ้โหนั่งลงนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเรารอให้ผู้กำกับปาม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 ไม่ให้ลูกบ่แม่ผู้ปูพูดจะไหนปาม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 
แล้วก็ทำท่า
เตรียมตัว
ไก่ย่าง
ดูผู้กำกับดูผู้กำกับ เห็นงาม
ไก่ย่าง ไก่ย่างอย่าหัวหดนะคะไก่ย่างไก่ย่างพร้อมกินนะคะ ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำมันร้องโบลักสีดำมันร้องโบลักสีดำ
เฮ้ ไก่ย่างหมอลำ เตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำ
ด้าดังเด้อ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 เฮ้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 ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำมันร้องโบลักสีดำมันร้องโบลักสีดำ
ไป เตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำ
ด้าดังเด้อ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 เฮ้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 ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำมันร้องโบลักสีดำมันร้องโบลักสีดำเตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำด้าดังเด้อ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 เฮ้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 
จับคู่จับคู่
ที่เหลือจับคู่เหมือนเดิมจับคู่ใหม่นะคะ
ใครไม่มีคู่ใครไม่มีคู่มาลูกมา นี่เด็หนูบอกมีคู่บอก คู่หนูไปเหี่ยวโอ้โอ้เดี๋ยวค่อยมาเอาหนูตบคนเดียวไปก่อน
ได้คู่หรือยังคะนี่ ไหนคู่ของเรา ไหนใครขี้ออกมาค่ะ
จึงกู้เงินให้ไปเรียนร้องเพลงเพียง2-3 วันร้องลำในเพราะ มีนักร้องใหม่ขึ้นร้องรอบในมาลายล้นคอเสียจังเสียจังหนตั้งมาลอ ไม่นานเลยน้องก็โตคิว ตอนเม ยังเสิร์ฟความรักสองเราไม่เศร้าไม่มองพอเมฆก็เยิบขึ้นเป็นนักร้องเดี๋ยวรักเราก็เลยอยู่ พอเมเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแปดเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนฟอนเปลี่ยนคิว เปลี่ยนดาวคาเฟ่รอคืนร้อยคิว ลืมคนคิวเพลงให้ตอนเลิกงาน
ยังคุ้งคอง พุ่งกระโจมทองไงมีสองใจ ค่ะ